มาแล้วเพราะว่าน้องชายคนนี้เนี่ยตกเป็นประเด็นอีกหนึ่งคน ตอนนี้เรียกได้ว่าโลกโซเชียลเนี่ยต่างพุ่งเป้าไปที่เขาแล้วก็บอกว่าเพราะว่าหนุ่มคนนี้แท็คภรัณยู
อืม ทำไมอ่ะคุณแม่ทัวร์ลงเหรอคะ ค่ะ
คือ โซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าแม้พอคุณมาตูมเป็นเนี่ยคนในวงการบันเทิงเป็นเนี่ยก็ไปบอกว่าหายไวๆนะ
เออ ให้กำลังใจ
อืม
แต่พอเป็นคนข้างนอกเนี่ยที่ไม่รู้จักไปว่าเขา
อ่า
เราก็เลยมาฟังจากเขาเลยดีกว่า
อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ย รู้สึกยังไงอะไรยังไงสวัสดีจ้าแท็ก
สวัสดีครับพี่แท็กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่นุ้ยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
พี่คิงกับ ซามีน
สามีน่าด้วยพี่แท็ก
ซามีน่าค่ะสวัสดีค่ะพี่แท็ก
สวัสดีนะครับล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ล้างแล
ค่ะเรียบร้
ครับ
้ว
อยค่ะ
คันตอนนี้คันปากอย่างเดียวเลยพี่แท็ก
ครับผมตอนนี้ทุกคนก็ล้างไม้ล้างมือจนชะตาชีวิตจะขาดหมดแล้ว
พี่แท็กทัวร์ลงเหรอฮะ
<laughs>
อะไรนะครับ
ทัวร์ลงเหรอครับ
ทัวร์ลงเหรอ
ทัวร์ลงไหมไม่รู้
แต่คนเขาบอกว่าพี่แท็กอ่ะโอ้โหลำเอียงหรือเปล่าพอเป็นคนในวงการด้วยกันอ่ะให้กำลังใจดีๆแต่พอเป็นคนข้างนอกวงการอ่ะโอ้โหพูดเป็น
ไม่รู้
ไปสาบ
ภาษาเหนือด่าแรงเลย
ไปสาบเขายังไงคุณพี่
เอางี้เคลียร์ประเด็นก่อนนะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนควยก่อนคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อน
คิดวิเคราะห์แยกแยะควย
เธอไม่ต้องพูด
ตกใจเลย
ฮะ
ย่อ
<laughs> ควยมัน
อ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ไม่คือที่ผมไปโพสต์อันนั้นคือ มีจำข่าวได้ไหมที่มีผู้หญิงลักลอบเข้ามาแล้วมาเที่ยว
อ่า
อันนั้นนะผมด่าคนนั้น
อ๋
ถูกต้องไหม
แค่กลุ่มนั้น
อ
เพราะว่ามันทำให้ ตอนนั้นเชียงใหม่เนี่ยนะครับผมมีโควิดเยอะเลย
อืม
และสถานบันเทิงต่างๆก็ปิดนะครับผมก็เลยด่าแล้ววันนี้ผมให้กำลังใจมะตูมซึ่งเราเป็นพี่ ถามว่ามะตูมผิดไหมมะตูมก็ผิดในระดับหนึ่งเพราะประมาทเลินเล่อถูกต้องไหม
อืม
อืม
แต่ในเมื่อเขาเป็นแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาโอเคเดี๋ยวมึงก็หายนะ
อืม
แค่นั้นเอง
อืมแต่ก็คือไม่ได้ว่าทุกคนที่ติดโควิดถูกไหม
แต่ถามว่า ใช่ ผมไม่ได้ว่าทุกคนที่เป็นโควิดอะลองไปโพสต์ลองไปเลื่อนโพสต์ดูเลยผมเนี่ยไปว่าใครไหมประชาชนที่เป็นโควิดไหมผมไม่ได้ว่าเลย
อืม
ไปดู IG ได้ไปดู Facebook ได้
อืม
อืม
แต่ขอบคุณทวิตมากที่อย่างน้อยยังมีทวิตวันนี้ให้ผมขึ้นถ้าจะขึ้นขอบได้ไหม
แล้วอยาก
ยังไงยังไงนะ
แล้ววันนี้ขึ้นว่าแท็กว่าอะไรขึ้นว่าไง
ครับ แท็คภรัณยูไม่รู้ผมไม่ค่อยเล่นทวิตครับผมเล่น IG กับ Facebook ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นืแต่ว่า
อ ม
จ้ะ
วันนี้ติดเทรนด์ทวิตกับเขาเหมือนกันก็คือขอบคุณกระแสตรงนี้ด้วย
ขอบคุณกระแสตรงนี้ด้วยแต่ถ้าจะติดขอติดดับหนึ่งเลยได้ไหม
เดี๋ยวผม
อื
โอ้โห
โอ้โห นี่
ม
เนี่ย
เรียกทัวร์ไปลงเพิ่มเหรอพี่แท็ก
อยากมีโมเมนต์เหมือนเขา
เดี๋ยวก็ติดอ่ะ
อะไรอ่ะ
ติดแบบไหนติดแบบไหนดีกว่า
ก็พูด ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่เขายังไงกันไม่เคยเล่นทวิตไง
<laughs>
มีไงแต่ไม่เคยเล่นทวิตไง
แต่ว่ายืนยันว่าก็คือไม่ได้ว่าทุกคนที่ป่วยโควิดเนาะพี่แท็กเนาะเฉพาะคนที่ไม่รับผิดชอบสังคม
ครับ ถูกต้องผมเนี่ยเป็นคนให้กำลังใจตามคนที่เป็นโควิดเป็นโอ้ผมให้กำลังใจเลยอะ
อืมเนาะ
อืม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าแค่รายนั้นรายเดียวที่แบบว่าไปเที่ยวถูกไหม
ใช่
แล้วทำให้แบบ
แล้วก็มาโยง ตอนนี้เขาก็มาโยงกันนู่นนี่นั่นผมก็อ่ะถ้าอย่างนั้นได้เดี๋ยวผมเปิดฟาดให้เดี๋ยวก็ฟาดให้เต็มๆเลยละกัน
โอ้โหพี่แท็ก
ผมได้หมดผมได้ผมแล้วผมได้หมดอะไรที่ผมผิดผมบอกว่าผิดอะไรที่ผมบอกว่าถูกผมว่าถูก
เออ เออ
เออ
เราก็ชี้แจงอย่างนี้แหละ
จริงๆจ้า
พอแล้วไม่ต้องฟาดหรอก แล้ว
นี่
ฟาดเถอะอันนี้
ลูกชายเป็นยังไงลูกชายเป็นไง
ลูกชายสบายดีครับอ่ะให้ดูเนี่ยตอนนั้นผมโพสต์ถึงใครอ่ะผมรู้ว่าคนนั้นกำลังเปิดโพสต์อยู่
อ่ะใช่
เนี่ยมีคนเขาเอามาแบบเทียบจอไงพี่นุ้ยพี่แท็กที่เขาบอ
ค่ะ
อ๋อที่เธอขึ้น
กว่า
ใช่
หน้าจอดำๆใช่ไหมแล้วเป็นตัวอักษรใช่ไหม
ถูกต้องเห็นไหมเพราะอะไรเพราะผู้หญิงคนนั้นไม่กักตัวลักลอบเข้ามาแล้วมาเที่ยวเกิดโควิดสมควรด่าไหมล่ะสมควร
อืม อืม
อืม
ด่านะ
อืมอืม
ที่จริงอ่ะด่าอีวอกยังน้อยไปนะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วพี่เขาเข็ดแล้วแหละผมว่าเขาสำนึกไม่ทันแล้วฟังที่พี่ด่าในไอจีอ่ะโอ้โหเป็นคำเมืองเลยเนาะ
อืม ครับ
น่าจะหลาบจำแล้วค่ะ
แต่ว่าทำให้เราได้อย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้
อืม
ก็เลยอยากที่จะให้แทคเนี่ยได้มาเคลียร์ใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกว่าแทคเนี่ยสองมาตรฐานจริงไหม
ครับ
อืม
แทคก็มาบอกแล้วว่าไม่จริงไม่จริงไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วก็มีเหตุผลที่ว่าณวันนั้นถึงได้พูดไปแบบนั้น
ครับ ครับพี่แท็กงั้นถามหน่อย
เอาตรงๆนะพี่นุ้ยยิ่งคนสนิทอ่ะเราด่าได้หนักกว่านะมะตูมนี่ผมไดเรกเลยนะ
ครับ เหรอ
ว่าอะไรว่าไง
มะตูมอย่าแรดเยอะนะลูก
<laughs> อย่างงี้เลยเหรอคะ
ตอนนี้ต้องให้กำลังใจแล้วตอนนี้ต้องให้กำลังใจ
ตอนนี้ให้กำลังใจคือผมตบหัวแล้วลูบหลังไง
อ๋อ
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 จริงๆใช่
พอไดเรกไปแล้วเราก็เลยส่งกำลังใจผ่านทางหน้าจอ Instagram
ถูกต้อง
ครับแล้วคุยกับดีเจมะตูมล่าสุดนี่ดีเจมะตูมเป็นไงบ้างพี่แท็ก
กำลังใจเป็นยังไงบ้างอะ
กำลังใจดีครับกำลังใจดีมากผมว่าทุกคนกำลังใจดีมากแล้วทุกคนที่อยู่ รู้จักกักตัวนะครับรับผิดชอบต่อสังคมครับผมแต่
อืม อืม
ครับ
มันก็คือบทเรียนว่าสมมุติว่าเราจะ save ตัวเองขนาดไหนแต่เราก็อย่าประมาทคนรอบข้างเพราะเราไม่รู้คนรอบข้างไปทำอะไรมาบ้าง
อ
จริง
จริงจริ
นะครับ
ื
ง
อันนี้
ม
จริง
จริงเลย
นะ
ได้ครับได้ครับ
จริงเลย
จ้ะ
ได้
ขอบคุณมากครับพี่แท็กครับ
ขอบคุณแท็กน
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ะ
นะค
ครับ
ผมต้องรับเงินจากใคร
ะ
อ๋อเดี๋ยวเบิกที่พี่นุ้ยเลย
เบิกที่รู้จักคุณบอยถกลเกียรติป่ะ
อ๋อรักเสมอคนนี้
<laughs>
I love you
อ่า
<laughs>
เป็น
ครับผม
งานสัมภาษณ์แบบตบไหล่ว่าขอบคุณนะพี่แท็กอย่างเงี้ยขอบคุณครับ
ตบไหล่
ครับผม
ขอบคุณครับ
งาน
ขอบคุณมาก
แข็ง
แต่งงาน
ครับขอบคุณ
แรงครับ
สวัสดี
แต่ง
มากครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
thank you น
สวัสดีค่
ครับ
ะแท็กน
ขอให้แข็ง
ะ
ะ
แรงขอให้แข็งแรงจริงเลยนะพี่นุ้ยเมื่อกี้ที่พี่แท็กพูดประโยคท้ายว่า
อืม
คือต่อให้เราป้องกันตัวเองแค่ไหนเข้มงวดแค่ไหนก็ตาม
อืม ค่ะ
เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าคนรอบข้างเราใกล้ตัวเราไปไหนมาบ้างเพราะ
ค่ะ
อืม ข่าวแหกโค้ง